สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ การใช้ปลั๊กอิน นะครับ Easy Drum 3 นะครับ กับโปรแกรม Cubase ในการวาง pattern ของ groove จังหวะ ในโปรแกรม Easy Drum นะครับขั้นแรกก็เปิดโปรแกรม Cubase ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะรีมูฟไปก่อนนะครับ ถ้าสมมติถ้าเราเข้ามาแล้วปุ๊บในโปรแกรม Cubase ก็จะเป็นว่างๆนี้นะครับ เราก็ต้อง add นะ track เข้ามาก่อนนะครับ คลิกขวา add นะครับ instrument track นะครับ เสร็จแล้ว คำว่า instrument track นะครับ บางท่านตรงนี้มันจะมีนะ โปรแกรมปลั๊กอินเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้เราจะใช้โปรแกรม Easy Drum นะครับ ก็ ขึ้น Easy Drum ปุ๊บกด add นะครับเข้ามา หน้าตาของปลั๊กอินก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ เป็น Easy Drum 3 นะครับ เช็คดูว่า MIDI เข้ามาไหมนะครับ เพราะปกติแล้วจะ เข้ามา auto นะครับ เพราะเป็น Cubase รุ่นใหม่ก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะครับ นี่ผมใช้เมาส์ในการคลิก นะครับ ถ้าท่านใดคลิกแล้วไม่ตามมือนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ latency ของ interface นะครับ ก็ไปปรับกันดูนะครับใน latency คือความหน่วงในการ คลิกลงไปนะครับ เพราะเวลาทำเพลง แรมหรือว่ากำลังเครื่องของคอมพิวเตอร์ก็คงน่าจะแรงพอสมควรนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูหน้าต่างนะครับ หน้าต่างปลั๊กอินนะครับคร่าวๆนะครับ ก็จะมีเป็นหน้าของกลองชุดนะครับ ก็จะมีให้เลือก ตรงนี้ก็จะเป็นชุดกลองนะครับ เขาให้มาอยู่ ประมาณ 3 ชุดนะครับ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วก็จะมาในช่องที่ 2 ก็จะเป็น pattern นะครับ เป็นสไตล์นะครับ เป็น เร็กเก้ก็มีนะครับ เป็นเมทัลมีฟิวชั่น มีฮิปฮอปมีนะครับ ดิสโก้ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราจะไป โซนก่อนนะครับ ความไว tempo นะครับ ก็สามารถปรับได้ตรง Cubase นะครับ ตัวนี้ตั้งไว้ที่ 78 นะครับ เป็น 90 นะครับ ตั้งไว้ที่ 90 ก็สามารถเลือก นะครับ กดด้านล่าง เพื่อหาจังหวะที่เราชอบนะครับ สามารถเปลี่ยน ชุดกลองได้นะครับ เพิ่มความไวนะครับเป็น 120 จังหวะนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 90 ได้นะครับ ก็จะไป ในส่วนนี้ก็จะเป็น verse นะครับ verse hi-hat ปิด hi-hat นะครับ เราไปดูจังหวะเลเก้กันนะครับเลเก้ ก็ไปดูจังหวะดิสโก้นะครับ ดิสโก้เราก็ตั้งไว้ที่ประมาณ120นะครับ ก็จะมีจังหวะบูด้วยนะครับ มีให้เลือกเป็นร้อยนะครับ แล้วก็จะมี ลูกส่งนะครับ มีลูกส่ง1ลูกส่ง2นะครับ มีจังหวะ pop rock ด้วย pop rock country อยู่ในโหมดเดียวกัน ก็จะเป็นลูกส่งนะครับถ้ามีคำว่า fill ก็คือน่าจะเป็นลูกส่งนำหน้านะครับ ก็จะเลือกได้ด้วยนะครับ วิธีการนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะ นำไปใช้ไปวางใน Cubase นะครับ ขั้นตอนนี้ง่ายนะครับก็คือ เราชอบ จังหวะไหนนะครับก็สามารถลากเข้าไปวางได้เลยนะครับก็สมมติว่าเราจะเอาเลเก้นะครับจังหวะ ไป intro นะครับ สมมติผมจะเอานี้ก็คือคลิกลากวางได้เลยนะครับ เรามาปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คดูนะครับ ลากวาง นี้จะมีห้องเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปเอาในส่วนของ ที่มันไม่ใช่ตัวส่งนะครับก็ลบ สมมติเอา ท่อนนี้นะครับก็ลากไปวางใช้ pattern กลองของ Easy Drum นะครับในการมาวางต่อกันเป็น pattern ในการทำจังหวะกลองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะ มาแนะนำนะครับในการเอาเบสเข้ามาใช้ร่วมกับ Easy Drum ที่เป็นกลองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ